กระเทียมเจียวหอมๆมีกากหมูพร้อม อืม โรยหอมด้วยครับ ลูกชิ้นเนื้ออย่างดีเจ้าดังเมืองอุดร นี่ครับสะดุ้งสะดุ้งครับ หดยุบยับยุบยับนี่ครับเปลี่ยนสีเลยนี่โอ้ยคักเลย ที่เด็ดครับก๋วยเตี๋ยวลำซิ่งนี่ครับคุณยายหนูคนเก่าคนเดิมเปิดมาสวัสดีคุณตาสำรองนะครับเนาะนี่นะเป็น
จ้าคุณ
ครับ
ที่มาของร้านก๋วยเตี๋ยวลำซิ่งครับคุณพุทธตาคุณพ่อเราเป็นหมอลำเก่า
ครับ
ครับเมืองเพีย รับรางวัล โอ้หมอลำดังนะครับหมอลำดังซูมือนี่ก็ยังรับรับรับอยู่บ่ครับ
ครับ รับ รับเชิญไป
รับคือเก่าเนาะโอ้
ครับ
มีลูกค้านำมาบ่ล่ะคุณพ่อ
กะมีโทรมาถามแล้วกะ มาลังมากะมาจากทางไกลแน่ล่ะกะ
เอ อ ครับ
ครับ อยู่โรงไฟฟ้าเลาะอุดรแถวอุดร
เดี๋ยว อื
จะ
ม
หลายอยู่ทั้งกลุ่มพม่าก็มาทั้งโนนสูงก็มา
<laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ที่มาสนับสนุนผู้เฒ่า
เออ
เอ่อหมอลำแต่ก่อนมันกลางดีอย่างดังยุ่นละมีดังก็ต้องมีดับเนาะ
ครับ เออบ่ทันดับแค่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 ตอนนี้บ่ค่อยได้ลำซื่อๆ
เออครับเออเออ ครับ
<laughs> เอาให้ลูกให้หลานฟังจักจักก่อนได้บ่
โอ้ยได้ก็ได้เงียนๆลูกไอ้บ่บ่ได้ยาวเด้อเอา
เออเอาเฮียนๆครับเฮียนๆครับผม
เออเอา
พอเป็นบุญหูครับ
ครับ ผมอยากมีเมียอีกคนมันแสนเหลือทนอดกลั้นไม่ไหว เมียเก่าใช้นานเกินไปมองดูตรงไหนเหมือนรถตกหล่นแต่มองดูหุ่นก็ไม่เท่เสียเลย กันชนเฟืองท้ายคัดซีทุกอย่างไม่ดีเพราะใช้มานาน ขัดจนหัวเทียนจะบานเพราะใช้มานานรวมไปทุกทีผมไม่อยากขี่อยากขับเสียเลยของไม่มันแสนจะดีถ้าว่าใจขี่ก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องลืมหูลืมตาไม่ต้องลืมหูลืมตาหัวเทียนไม่ชาไม่มีขมเหลาไม่เหมือนกันเก่าลูกสูบมันรวม
สุดยอดเลยครับผมโอ้มวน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 ครับสวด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 ครับผม
<laughs> อันนี้ขอโทษขอโทษครับอันนี้ผู้เฒ่าเนาะ เออดนตรี
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขันมีตัวช่วยมันก็สิดีไปอย่าง
เนาะครับโอ้
จะได้ก็ขอฝากขอบคุณหลายๆเด้อร้านก๋วยเตี๋ยวลำซิ่งของคุณพ่อสำรองสาธุการครับผม
ครับผมสุดยอดเลย
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับ
เอาเส้นมาม่าก็ใส่มาม่าแบบนี้เล่นบ่โอ้มาทานครับ
ใช่มา
บ่แม่นมาม่าก้อนนั่น
มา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 แบบนี้
แยก ใส่ถุงเด้ โอ้นี่ของดีใส่ของดีเลย คนตามมาก็ว่าเอาขึ้นในคลิปเอาขึ้นในคลิปบางสิแบบนี้
อ่ะ แม่น <laughs> เอาแบบนั้นเลยซั่นเอาบ้านทุ่งย่างนี่ผู้หนึ่ง
แบบนั้นเลย ครับ
เอาแบบในคลิปเด้อ
แบบในคลิปชามจักบาทครับ มีทั้งเปื่อยทั้งสด
ทั้งเปื่อยทั้งสด เอาแปดสิบ
เอาแปดสิบอื
อ่า
ม มื้อนี้มาเช้าครับน้ำซุปยังไหลอยู่
<laughs> ใส่คือมือนั่นบ่
แม่นครับเอาขึ้นไปนั้นเลย
อ๋อ
โอ้คักเลยนั่นเห็นบ่มีเป็นตู้เป็นตาแล้วบัดนี้ สุดยอดครับ กระเทียมเจียวหอมๆมีกากหมูพร้อม อืม โรยหอมด้วยครับ ลูกชิ้นเนื้ออย่างดีเจ้าดังเมืองอุดร เกียรติเทเลอร์ แม่นบ่ยายหนู
จ้า
นี่ครับสะดุ้งสะดุ้งครับ หดยุ่มยับยุ่มยับนี่ครับเปลี่ยนสีเลยนี่โอ้ยคักเลย ที่เด็ดครับก๋วยเตี๋ยวลำซิ่งนี่ครับคุณยายหนูคนเก่าคนเดิมเปิดมาแล้วกว่าห้าสิบปี
จ้าคนเก่าคนเดิม
การันตีความคงกระพัน
<laughs>
แซ่บแท้แน่นอนเมื่อไกลครับ ขนาดกินไปแล้วเครื่องนึงหมดเดียวหันนี่ เริ่มกดไทยพี่น้องโอ้ยนี่ครับตับกับเนื้อยังใสๆเด้งๆยังสมพูสมพูอยู่ครับ บวยเลย ปรุงไปแล้วพร้อมนะเครื่องปรุงมี ซอสพริก น้ำส้ม พริก ป่นน้ำตาล มีพริกเผาพร้อม ลองพริกสดขั่วนะครับ มาหั่นก็ใส่ไปสองคำแย่ๆอยู่ละ <laughs> เรียกกดไทย โอ้ย น้องนี่ครับมีแฟนคลับเพิ่นบอกให้ตักกะปิแยกมา ตักแยกมาใส่ซอสแล้วครับ อืม เด็ด เป็นของคู่กันกับก๋วยเตี๋ยวแถบอีสานตอนบนนะครับ พริกกี้กับกะปิเนี่ย ร้านไหนบ่มีให้กินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายยากกว่าหมู่ ผักสดพร้อม กำลังหวานๆครับสะดุ้งสะดุ้งครับนี่ ไม่เอาครับผม สำหรับพิกัดร้านก็ที่เก่าหมองเดิมครับผม มองนี่แหละซื้อร้านเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวลำซิ่งเข้าไปใน Google Map เสิร์ชขึ้นเลยครับ สถานที่ตั้งกับบ้านโคกนะครับหมู่สิบเจ็ด ตำบลโพงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่นะครับบรรยากาศร้านเพิ่น ที่มาของก๋วยเตี๋ยวลำซิ่ง เจ้าของร้านคุณพ่อหมอลำสำรองสาธุการ เป็นหมอลำครับ เกียงตับแล้วครับ มายามใดก็แซ่บคือเก่า เทื่อแรกที่เคยมากินเป็นรสชาติจั่งใดอันนี้มากินเทื่อล่าสุดก็ยังรสชาติคือเก่าแซ่บคือเก่า ร้านบ้านๆแต่มาตรฐานสูงครับ ทีเด็ดเลย แซ่บคือเก่า แล้วคลิปนี้ก็อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ด้วยครับ เอามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ